สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะให้มาชม ทุเรียนพันธุ์ชนีครับ หลังจากผ่าดอกไปแล้วประมาณ หนึ่งเดือนครับ ช่วงนี้ก็ลูกก็โตเท่ากับไข่ไก่แล้วครับ จะต้องมาตัดแต่งลูกที่ไม่สวยไม่สวยทิ้ง เพราะว่า ไว้ผ่าดอกไว้ก็ เยอะไปครับผ่าเผื่อ ผ่าเผื่อตัดแต่ง ช่วงนี้ก็ลูกก็โตแล้วก็จะมาตัดแต่ง เดี๋ยวก็ไปชมกันเลยครับ ว่าตัดแต่งลูกแบบไหนทิ้งครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ ทุเรียนที่ชะนีที่ผ่าดอกไป เมื่อประมาณ ประมาณ เดือนที่แล้วครับ ลูกก็โตขนาดนี้แล้วครับเท่ากับเท่ากับไข่ไก่ครับ ต้องตัดแต่งครับเอาลูกที่ไม่สวยไม่สวยออก ลูกงองอต้องเอาออกครับ เพราะกิ่งขนาดนี้คือดกเกินไปครับ กิ่งขนาดนี้ ต้องตัดทิ้งครับ ลูกเล็กๆลูกงองอต้องเอาออกครับต้องตัดทิ้ง เพราะที่ผ่าดอกไปก็คือผ่าผ่าเผื่อแต่งครับ ผ่าเผื่อตัดแต่ง ตอนนี้ลูกโตแล้วก็ต้องตัดแต่ง ครับลูกกระเทากับไข่ไก่แล้วครับเนี่ยครับ ติดขนาดนี้ดกไปครับต้องเอาออกอีก กิ่งนี้ก็อยู่ ติดลูกก็เอาไว้ได้ประมาณ ประมาณสี่ลูกครับ ตอนนี้ติดติดไปมันก็เยอะครับเป็นสิบกว่าลูกต้องตัดแต่งออกครับ อันนี้มันอยู่ปลายกิ่ง ปลายกิ่งก็ไว้เยอะไม่ได้ครับ กิ่งนี้เอาไว้ได้ประมาณสี่ลูกครับ สี่ลูกก็ต้องต้องตัด ตัดทิ้งอีกครับ ลูกไหนไม่สวยก็ต้องขีบทิ้งไปครับเพราะติดเยอะไปขนาดนี้ อันนี้เยอะไปครับ ไว้จริงๆได้ก็ไม่ สี่ลูก สิ่งนี้ประมาณสี่ห้าลูกครับ เยอะไปต้องตัดทิ้ง วิธีการแต่งตัดแต่งลูกทิ้งก็ ตัดแต่งประมาณสามหนครับสองสามหน ตัดตัดหนแรกก็ ค่อยค่อย ลายไปทิ้งละหน่อยละหน่อยครับ ถ้ามันลูกไม่สวยไปก่อนเดี๋ยวก็โตอีกหน่อยก็ตัดอีกแต่งอีกครับ ตัดแต่งอย่างน้อยก็น้อยก็ประมาณสามหน สามหนสองหนสามหนครับ พอลูกโตอีกก็ตัดแต่งอีกครับ ตัดแต่งขนาดนี้ยังไม่พอครับ รอลูกโตอีกหน่อยก็ตัดแต่งอีกครับ ตัดแต่งจนเหลือพอนะครับ อันไหนไกลๆก็ใช้ไม้ครับใช้มีดมัดไม้ ลูกไหนไกลๆ ใช้ มือคีบไม่ถึงก็ใช้ไม้ครับ เอามีดมัดไม้ สอย ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับรอให้ลูกโต อีกหน่อยครับจะ ถ่ายทำมาให้ดูอีกครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ